กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อะครับมาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับ ช่วงบ่ายๆกับของวันที่สิบกับวันจันทร์ที่สิบนะครับมื้อนี้ ครับมา ในคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับขอบอกเลยว่าเป็นคลิปสรุปแนวทางตัวเลข เจ สวนยางนะครับ อ่าครับงวดที่ผ่านมานะครับเจสวนยางนะครับหนึ่งมิถุนายนครับสุดสรุปของเพิ่นนะครับ อ่า แนวทางแตกนะครับชุดล่างนะครับแล้วก็เลขวิ่งสี่กับสองงวดที่ผ่านมาครับ อ่าวิ่งสี่กับสองปรากฏว่ากอดคอกันมาลงล่างนะครับสี่ สอง สอง สี่แตกล่างนะครับ อ่าในสุดสรุปนะครับ และกับมื้อนี้นะครับทางแอดวิไลนะครับจะมาสรุป เจสวนยาง หลังจากเจสวนยางปล่อยต่องวดมาเป็นชุดเต็มนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่บางท่านก็ว่าหลาย นะครับก็คือชุดเต็มก็คือหลายนะครับเพราะว่าปล่อยเป็นชุดเต็มแอดวิไลก็บอกนะครับว่า รอชุดตัดนะครับไก่โค้งสุดท้ายนะครับมื้อนี้นะครับเจสวนยางได้ส่งตัวเลขแนวทาง มาให้แอดวิไลนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมนะครับมักชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮา ได้หูได้เห็นนำกันเยอะๆนะครับสำหรับชุดสรุปของเจสวนยางนะครับ อาเพิ่นสรุปมาให้เร็วนะครับทางแอดวิไลกะจะลงให้เร็วนะครับเพราะว่า ทางแอดวิไลเคยบอก เอฟ ซี แล้วว่าสำนักใดสรุปมาเร็วก็คือเอาฝาก เอฟ ซี ให้เร็วเลย อาเจสวนยางก็ฝากบอก เอฟ ซี ว่างวดนี้ ที่สรุปเร็วกลัว เอฟ ซี หาไม่ทันนะครับเพิ่นบอกว่ายัน เอฟ ซี หาบ่ทันก็เลยสรุป อ่าไหนๆก็จะสรุปอยู่แล้วเพิ่นว่านะครับก็เลยสรุปให้ เอฟ ซี เลย ส่งมาแบบด่วนๆส่งมาเมื่อกี้นี่นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไล จะลงให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันเลย เอาคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับเตรียมสมุดปากกากัน อ่าสุดสรุปเจสวนยางนะครับสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับ อ่าครับนี่เป็น งวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในคลิปสรุปนะครับอ่ะ งวดที่ผ่านมาครับหนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแนวทางเป็นบนล่างนี่เป็นชุดสรุปของเจสวนยางนะครับงวดที่ผ่านมาวิ่งสี่กับสองปรากฏว่าสี่ สองกอดข้อกันมานะครับ อ่าลงล่างนะครับสี่ สอง สอง สี่นะครับนี่ครับชุดสรุปของเจสวนยาง หนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากรัฐบาลประกาศผลเจสวนยางก็ได้ปล่อยต่องวดมาเลยนะครับ อ่านี่ครับเป็นคลิปต่องวดนะครับนี่เป็นคลิปต่องวด อ่านะครับ นี่คือคลิปต่องวดนะครับงวดนี้นะครับเจ๊สวนยางวิ่งมาห้ากับเจ็ด อ่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับชุดเต็มครับ เอฟ ซี อ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ บางท่านก็คือสิแคปไว้แล้วนะครับมีศูนย์ แปด ห้า สอง สอง สี่ ขออภัยครับเจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สอง สี่ นี่คือเป็นชุดเต็มนะครับ อามือนี้นะครับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เข้ามาเบิ่งชุด สรุปโค้งสุดท้ายนะครับถือว่าเจสวนยางนะครับสรุปมาก่อนหมู่นะครับอ่าสรุปมาก่อนหมู่เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเขียนตัวเลขแนวทางให้เบิ่ง นะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเตรียมสมุดประกาศเลยนะครับ อ่าทางแอดวิไลจะเขียนไม่เลยนะครับเจสวนยางนะครับสุดสรุปของเพิ่นนะครับ อ่าเจสวนยางสรุปมาวันนี้เหลือ เหลือทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับ หลังจากสิบสองคู่นะครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับสิบสองคู่ อ่าทางแอดวิไลเช็คเบิงเหลือเจ็ดคู่ เจ็ดคู่นั่นเจสวนยางมีตัวเน้นให้อีกนะครับอ่ามาเบิ่งนำกันนะครับ สุดสรุปของเพิ่นนะครับอ่าตัววิ่งนะครับยังเป็นตัวเก่าตัวเดิม นะครับวิ่ง อ่าวิ่งครับห้ากับเจ็ด อ่ามือนี้เพื่อกสิวงกลมเด็กวิ่งนำ ห้ากับเจ็ดนะครับ อ่านี่เป็นคลิปต่อหวดนะครับห้ากับเจ็ด อ่ามาเบิ้งนะครับเพิ่นตัดมาเจ็ดคู่นี่จะเป็นตัวใดนะครับอ่าคู่แรกนะครับ อ่าครับเขียนตามเลยเด้อครับคู่แรกนะครับ อ่าคู่แรกคือ เจ็ดห้าครับ เจ็ดห้า เจ็ดสองครับเขียนตามแอดวิไลเลยนะครับเจ็ดสอง คู่ต่อไปครับคือ ห้าสอง อ่าเป็นสุดสรุปนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสี่ ต่อไปครับ เจ็ดเจ็ด ต่อไปครับ เก้าเจ็ด คู่สุดท้ายครับคือ เก้าห้า อ่าครับสุดสรุปนะครับ ย้ำว่าสุดสรุป นะครับ อ่า สรุปแล้วนะครับเจสวนยางสรุปให้แล้วนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่สิบนะครับ สรุปแล้วนะครับเอามาเบิ้ง ตัวเจสวนยางนะครับจะเน้นเลขวิ่งนะครับ อ่าเจสวนยางวงกลมไปที่ ห้านะครับเลขวิ่ง วิ่งเจ็ดกับห้าวงกลมไปที่ห้านะครับ อ่าเหลือเจ็ดคู่ อ่าเจสวนยางวงกลมให้สามคู่นะครับ เอฟ ซี วงกลมให้สามคู่นะครับสุดสรุป อ่ามาเบิ่งกันครับ คู่แรกนะครับก็คือ เจ็ดห้า คู่ต่อไปครับ เก้าเจ็ด นี่คือคู่ที่สอง คู่ที่สามครับคือ เก้าห้า เอา คุณพ่อคุณแม่นะครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาอาด้านซ้ายมือสุดนี่เป็นคลิปต่อหวดนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี อ่าขวามือนะครับเป็นสุดสรุปนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาสองสี่สี่สองนะครับ ลงล่าง ครับ อ่าเดี๋ยวทางแอปได้ลืมนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะสับสน อ่าบนบวกล่างนะครับ อ่าสรุปแล้วนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ อ่ามีเจ็ดห้าเจ็ดสองห้าสองครับ เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าห้าเจสวนยางครับวงกลมไปที่ เจ็ดห้า เก้าเจ็ด เก้าห้า อ่าสรุปก่อนหมู่เลยนะครับเจสวนยาง ย่าน เอฟ ซี หาบ่ทันนะครับเจสวนยางบอกมาแบบนั้นนะครับรีบหาเลยนะครับ อ่าหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับงวดที่ผ่านมาสี่สองตรงๆนะครับเอาสุดท้ายนี้นะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องครับอยู่ดีมีแห้งเบิ่งสคริปต์ให้ดีคลิปต่องวดด้านซ้ายมือ คลิปสรุปครับด้านขวามือเจสวนยางสรุปก่อนใคร สกๆมันๆวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เฮกันอีกรอบกับแนวทางเจสวนยางเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ